ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตฝรั่งหงเปาสือในเข่งเบอร์3นะครับ อันนี้ก็มีหลายต้นด้วยกันนะครับกำลังออกดอกติดผลนะครับ ต้นนี้ก็ห่อด้วยกระดาษคาร์บอนอย่างดีนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็ยกไปไว้ที่บ้านได้ทานได้ชิมเลยครับ นี่ก็จะให้แม่บ้านกุวิรัตเปิดให้ดูว่า ผลขนาดเท่าไหร่นะครับ ถุงคาร์บอนนะครับ ดูนะครับ นี่ก็ห่อไว้นานแล้ว แต่ยังถึงเดือนหรือยังเนี่ย ถึงเดือนกว่าแล้วนะครับ หงเปาสือนะครับ ดูนะครับจะผิวเขาจะเป็นไงนะครับ ดูนะครับ มีถุงอีกชั้นหนึ่งข้างในนะครับ กันไม่ให้น้ำเข้าด้วยนะครับ ดูผิวเขานะครับ ดูนะครับ สวยมากนะครับ
ไม่ได้ฉีดยา
แต่ไม่ได้ฉีดยานะครับวันนี้นะครับ ต้นนี้มีสีลูกนะครับ ท่านที่ใจสนใจนะครับ พื้นที่น้อยนะครับ ยกไปไว้ที่บ้านเลยนะครับนะต้นนี้ราคาพิเศษนะครับ1,500 บาทนะครับ ของโปรซื้อในเข่งนะครับดูนะครับ ไม่นานก็จะได้ชิมแล้วนะครับยกไว้ที่บ้านนะครับ ดูผิวสวยมากนะครับ เหลืองอลามเลยนะครับ อยู่ลูกหนึ่งลูกที่สามนะครับ ต้นนี้มีสีลูกด้วยกันนะครับ ฝรั่งหงเปาสือนะครับถ้าจะเป็นไส้แดงนะครับ ถ้าเราเก็บเกแล้วรสอร่อยมากนะครับ หวานนะครับ หวานกรอบรสอร่อยนะครับ ดูนะครับ สวยมากเลยนะครับสีผิวนะครับ อาศัยนี้ต้นแล้ว1,500 บาทในเข่งนะครับ ได้ชิมลูกเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับนะที่กัดสวนก็ บ้านหนองเดือดหมู่ที่2ตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทร 0898419155 นะครับ ยินดีให้คำแนะนำในการปลูกนะครับ สำหรับท่านพื้นที่น้อยนะครับ อยากได้ต้นในเข่งนะครับเอาไปที่บ้านครับ มาเอาได้เลยนะครับรับน้องไปได้เลยนะครับนะวันนี้นะครับ ได้ชิมแน่นอนนะครับนะต้นนี้ครับมีต้นเดียวนะครับนะ แต่ต้นอื่นก็กำลังออกดอก อันนี้ก็ห่อไว้แล้วนะครับแต่ยังลูกเล็กอยู่นะครับ ดูโซนทางนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ อันนี้ก็กำลังติดดอกออกลูกนะครับ มาดูมาชมได้ดูของจริงได้เลยนะครับในสนใจนะครับฝรั่ง รสอร่อยนะครับหงเปาสือนะครับไส้แดงนะครับ ราคาในตลาดก็โลละ180 90นะครับ โอเคนะครับ คุณลูกค้าทุกท่านยังมีต้นพันธุ์จากไร่ปณิตานะครับครับ สวัสดีครับ